คุณนิชานันท์ อัครพงศ์ธานิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ดีพี ชาร์มมิง จำกัด ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ ไดวี่ ไนท์ คอลลาเจน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยชะลอวัยและส่งเสริมการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ เข้ารับ 2 รางวัลใหญ่ระดับอาเซียน Best Award Asian Brand 2024 และ Asian Best Product 2024 สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย รับรองมาตรฐานและการันตีโดยทีมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิชานันท์อัครพงษ์ธานินค่ะ ชื่อเล่นชื่อไดพลอยค่ะ ทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ แบรนด์ไดวี่ ไนท์ คอลลาเจนค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพราะว่าเราตั้งใจมาก ความจริงเราก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยน่าจะได้รับรางวัลอยู่แล้ว เพราะเราตั้งใจทำออกมามากนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้รับ2รางวัลเลย ก็ภูมิใจมากเลยค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวก่อนนอนค่ะ เพราะว่าถ้าเราทานอาหารเสริมอะไรไปแล้วเรานอนไม่มีประสิทธิภาพนะคะ มันก็จะไม่เห็นผลนะคะ แต่ของเราเนี่ยเล็งเห็นว่าการนอนมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้รับสารอาหารบำรุงผิวที่ดีนะคะ จะทำให้ผิวเปล่งประกายออกไปได้ดีค่ะ แล้วเรามีนวัตกรรมที่ชื่อว่าเทโลเอทนะคะ เราให้ความสำคัญกับการชะลอวัยค่ะ นวัตกรรมนี้จะทำให้เราดูเด็กขึ้นอ่อนวัยมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องผิวกระจ่างใสก็มีนะคะ เพราะว่าเรามีสารสกัดที่มีค่าโอแลกสูงค่ะ ทำให้ต้านอนุมูลอิสระสูง ทำให้ผิวเปล่งประกายค่ะ มีออร่าค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ลูกค้าเก่าก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่าเราเน้นที่ผลลัพธ์เป็นหลักค่ะ ถ้าทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเนี่ย ต้องเห็นผลจริงในราคาที่จับต้องได้ค่ะค้าอะไรมา แต่รับรองว่าเน้นผลลัพธ์เป็นหลักเห็นผลแน่นอนค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะที่1กล่องก็อยู่ที่ 490 บาท แต่ถ้าซื้อจำนวนมากเนี่ย ราคาก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ ไดวี่ ไนท์ คอลลาเจน ได้เลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะว่าให้ดูแลตัวเองกันทุกวันนี้ แล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองค่ะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง รักตัวเองเมื่อไหร่ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะส่งผลถึงคนรอบข้างถึงตัวเราเองค่ะ แล้วก็ฝากด้วยค่ะว่า ไดวี่ ไนท์ สนับสนุนให้ทุกคนรักตัวเองก่อนนอนค่ะ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว